สวัสดีครับ Vering นะครับ วันนี้เราก็พาทุกคนมาเดินงานกาแฟกัน ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็งานวันนี้นะครับก็จะเป็น ชื่องาน Brew Feel Good นะครับ จัดที่ Seacon สแควร์ศรีนครินทร์นะครับ ก็งาน ถ้าคลิปลงแล้วก็คงงานก็คงจบไปแล้วนะครับ มันเป็นงานช่วงตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับ
โดนมาแล้ว ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
ก็โดนมาเป็นกระเป๋าของเซนแตงนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่น่าสนใจนะครับ เป็นโคบริวพร้อมดื่มเลย ง่ายและเข้ากับยุคที่เร่งด่วนตอนนี้มากเลยนะครับ และนี่เลยครับ คุณพี่คนนี้ ทำให้ทั้งงานมีกลิ่นหอมไปทั่วทั้งงาน
ดูสีเหมือนใช้ตาดูสีจมูกดมกลิ่น
พวกแบบ handmade เลยอะ ได้แค่ดมกลิ่นกับฟังเสียงแล้วก็ดูสีเขาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
สามอย่างใช้ประสาทสัมผัสสามอย่าง
แล้วก็ในงานก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยนะครับ อย่างวันที่ไปพอดีเป็น เอ่อ เวิร์กช็อป cupping นะครับ เขาให้ลงทะเบียนออนไลน์กันมาก่อน
ปากเราไม่ไหวแน่นอน แต่ว่าพยายามใช้แก้วพยายาม ว่า เราคิดว่า
ก็ มาเดินงานกาแฟนะครับ ก็จะพลาดไม่ได้ ก็ต้องกินกาแฟ วันนี้ก็ ขอลองซะหน่อย ก็เลือกเป็นร้าน Traba Craft Coffee นะครับ เราก็เลือกเป็นเม็ดลำปางนะครับวันนี้ เป็นร้าน slow bar ที่ชงด้วย robot นะครับ บอกเลยว่ากำลังเสี้ยนๆอยู่เหมือนกัน น่าสนใจเกือบจะโดนแล้วเหมือนกันนะ อยากจะลองเล่นอยู่ แล้วก็อีกร้านสาย ป้ายยาร้านกาแฟนะครับ Lekaround
นี่มีหลายตัวนะครับ ใครมาก็ จะลองกันดู รายยาไม่พอกาแฟอร่อยด้วยนะ ตัวนี้ confirm เลย ของดี
อีกอย่างนะครับที่โดนมาแบบงงๆเหมือนกันก็กระติกน้ำจากเฟลโลนะครับ อันนี้ก็เป็น item ที่เหมาะกับสายทำงานทุกวันนะครับ เก็บความร้อนได้ใส่กาแฟจะได้อร่อยตลอดเวลา
วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกำลังสนุกเลย